สวัสดีครับเพื่อนๆครับ แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ จากเซียนเลขเด็ด มาสรุปให้แล้วครับวันนี้ครับ สรุปแนวทางวิเคราะห์สามตัวสองตัวบนนะครับนี่ฮะ งวดวันที่สิบเจ็ดมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ นี่ครับผมจะไปอย่างรวดเร็วนะครับผม นี่ครับหลักร้อยสามสูตรนะครับ ตัดแล้วเหลือ เหลือแปดตัวเดียวครับ แต่ผมจะวางหลักร้อยตัวรองไว้ที่ห้านะครับ ผมจะเด่นแปดตัวเดียวครับหลักร้อย มาหลักสิบครับหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่สูตร ก็จะได้ เจ็ด นะเจ็ดกับสองครับ หลักเอ่อหลักสิบเจ็ดกับสองนะครับ แล้วมาที่หลักหน่วยครับ หลักหน่วยสามสูตรนะครับ ก็มี ชนกันที่ เจ็ดกับสองนะครับ นี่ฮะ มันจะไม่ติด ก็ชนกันที่เจ็ดกับสองนะครับ เรามาจับคู่สามตัวบนเลยครับ นี่ครับ ก็จะได้แปดเจ็ดสองนะครับ แปดสองเจ็ด แปดเจ็ดเจ็ด แปดสองสองนะครับ มาที่ เลขรองก็คือห้าเจ็ดสอง ห้าสองเจ็ด ห้าเจ็ดเจ็ด แล้วก็ห้าสองสองนะครับนี่ฮะ เด่นมีอยู่สี่ชุดนะครับสามตัวบนนะครับ เลขรองก็กันไว้นะครับสี่ชุดเหมือนกันครับ ก็ฝากไปด้วยนะครับเซียนเลขเด็ดนะคืออย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับท่านจะไม่พลาดข้อมูลดีๆ จากเซียนเลขเด็ดนะครับ นี่ฮะ ก็หวังอย่างยิ่งว่าสูตรจะเดินต่อเนื่องนะครับ นี่ครับเพื่อเป็น ของขวัญปีใหม่ให้กับเพื่อนๆที่ติดตามเซียนเลขเด็ดนะครับนี่ฮะ ถ้าสองตัวบนก็จะมีนะฮะเจ็ดสองสองเจ็ดนะฮะ เจ็ดเจ็ด แล้วก็สองสองนะครับสองตัวบนนะครับนี่เพื่อนๆก็ เอาไปใช้เอาไปซื้อลอตเตอรี่ได้เลยนะครับนี่ฮะ ฝากไปด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้เซียนเลขเด็ดได้นำเสนอข้อมูล ดีๆ ข้อมูลแม่นๆสูตรเด็ดๆมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ ก็ขอให้โชคดีนะครับงวดนี้ มีลุ้นมากๆนะครับ ถ้าสูตรเดินดีก็มีโอกาสนะครับนี่ครับ ขอให้เพื่อนๆ โชคดีในวันปีใหม่นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ